Hold me up, tie me down, 'cause I never wanna leave your side. Swear to never let you down.
คิดจะเติม Robux กันอยู่ใช่ไหมล่ะ ต้องนี่เลย Smoky Bux ร้านบริการเติม Robux rate สุดคุ้ม และยังมีบริการกด gift item ราคาถูกแสนปลอดภัย แถมยังมีบริการกล่องสุ่มไก่ตันอีกด้วย และยังมีบริการอื่นๆอีกมากมาย ได้ยินอย่างนี้แล้ว เติมเกมครั้งต่อไปต้องที่ Smoky Bux กันแล้วแหละ คลิกที่ลิงก์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลย โอเคทุกคนเคยสงสัยกันไหมว่า เวลาที่เราเริ่มเล่นเกม One Piece Game เนี่ย เราควรใช้เออ Fighting Style อันไหนดี หรือว่าไม่ควรใช้อันไหนดี แล้วก็อันไหนเหมาะกับเรา อันไหนไม่เหมาะกับเราบ้าง เคยสงสัยกันไหมคลิปในวันเนี้ยมีคำตอบเดี๋ยวเราไปดูกัน โอเคครับ ก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับ คลิปในวันนี้เนี่ยเราอยู่กันในเกม One Piece Game นะ แล้วก็อยู่กันในช่อง Blueberry โอเค ในวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงเรื่องเออ Fighting Style ไหนเราควรใช้ไม่ควรใช้แล้วก็จะมาจัด tier ให้ด้วยนะว่ามันควรอยู่ tier ไหน มาเริ่มกับอันแรกเลยดีกว่าเจ้า Electro Punch Electro เนี่ยมันเป็นหมัดของเผ่ามิงที่ได้จากการไปเรียนที่ข้างบนนะครับ เป็นเกาะสกายเปียนั่นเอง อย่างแรกเลยเจ้าหมัดของเผ่ามิงเนี่ยมันได้ tier อยู่ที่ tier B นะครับ แล้วก็ส่วนตัวเนี่ยพี่คิดว่ามันควรจะอยู่ประมาณ tier A tier S ประมาณนั้นนะครับ ในส่วนตัวพี่เนี่ยข้อเสียมันมีอยู่อย่างเดียวเลยก็คือ การที่ damage มันเบาไปนิดนึง แต่โดยรวมๆแล้วก็โอเคเลย ไม่ว่าจะเป็น skill แรกนะครับ โดยที่มันจะล็อกตัวแบบนี้และวงกว้างด้วย skill E เป็น skill Mobility พุ่งไปแล้วระหว่างทางคนที่โดนเนี่ยมันก็จะโดนทำ damage ส่วน skill R ก็จะเรียกไปจุดเป้าหมายที่เราไปนะครับพอไปถึงมันก็จะล็อกเหมือน skill Q เลยทำ damage ล็อก แล้วก็ F เนี่ยเป็นการ boost damage ให้กับตัว skill นะครับ แล้วก็ skill อื่นก็จะได้รับการ boost damage ด้วยเช่นกันนะ โอเค ก็ถือเป็นหนึ่ง Fighting Style ที่ดีสำหรับมือใหม่เลยนะครับ ควรที่จะไปซื้อกันเอามาใช้นะ โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาดูเอ่อ Fighting Style ต่อไปกันดีกว่า Let's go Fighting Style ต่อมาเนี่ยคือเจ้า Black Leg นั่นเอง ส่วนตัวเนี่ยพี่คิดว่ามันไม่ดีขนาดนั้นนะ แล้วก็วิธีได้ Black Leg เนี่ยได้จากเกาะเริ่มต้นเลยนะ ซื้อกับเจ้าซันจิจะอยู่ข้างบนเขาตรงเกาะเกาะเริ่มต้นเออ นั่นแหละ ไปซื้อกันได้ ราคาจะอยู่ที่ประมาณ ห้า ล้านนะครับ แล้วก็ ห้า ล้านหรือ ห้าแสนจำไม่ได้แล้ว แล้วก็ถ้าอัพเนี่ยมันจะประมาณ ยี่สิบ ล้าน Beli โอเค เดี๋ยวเรามาพูดถึงเจ้า skill นี้กันก่อนเลย เจ้า skill เนี้ยเนี่ย skill โดยรวมส่วนใหญ่ของมันเนี่ยจะไม่เป็น skill ที่เป็น skill shot ยิงไกล ไม่ว่าจะเป็น Q ที่พุ่งไปเตะ หรือ skill E ที่กระโดดแล้วลงมาทำ damage E ที่เป็น damage รอบตัวหมุนๆแบบนี้ จะไม่มี skill ไหนที่เป็น skill shot เลยนะครับ ซึ่งถามว่ามันจะฟาร์มแบบเออฟาร์มได้ดีไหมก็ดีในระดับหนึ่งแต่มันจะฟาร์มฟรีแบบยิงไกลๆอะไรอย่างนี้ไม่ค่อยจะได้เท่าไหร่นะครับ แล้วก็ skill F เนี่ยมันจะเป็นการ เปิดไฟที่ขานะครับทำให้ boost damage แล้วก็ทำให้ติด damage เผาด้วยนะ ส่วนใช้คู่กับเออค่าผลหรือดาบเนี่ยมันก็จะ boost damage ขึ้นไปด้วยนะครับ ก็เรียกได้ว่าดีมากสำหรับเจ้า Black Leg tier เนี่ยมันจะติดอยู่ที่ประมาณ S บวกนะครับ ส่วนตัวผมก็คิดว่ามันสมควรอยู่ที่ S บวกนะ ก็โดยรวมแล้วมันก็เป็นเออ skill หรือ Fighting Style ที่ดีในระดับหนึ่งเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวมาดูอีกอันนึงดีกว่าอันต่อไป อันต่อไปเนี่ยคือเจ้า Fishman Karate นะครับ โดยวิธีการไปซื้อเนี่ยจะอยู่ที่เกาะอาลองปาร์คนะ อยู่ตรงหน้าอาลองเลยไม่ไม่ใช่หน้าอาลอง มันจะเป็นโบสถ์อ่ะ เออ คล้ายๆบ้านตรงนั้นอ่ะ จะมีให้ซื้ออยู่ ราคาจะอยู่ที่ประมาณ แปดแสนนะ ซึ่งเดี๋ยวเรามาดูค่า skill ของมันก่อนดีกว่านะ ว่า skill แรกมันจะเป็นการพุ่งไปต่อยหน้าคล้ายๆกับ Black Leg เลย skill E จะเป็นการยิงคลื่นพลังใหญ่ๆแบบนี้ และ R ก็จะเป็นการยิงปลาฉลามออกไป จิ้วๆๆแบบนี้นะ วงไม่ได้กว้างมาก แล้วก็ F เนี่ยจะเป็นการเปิดร่างปลานะครับ ซึ่งเนี่ยแหละคือไฮไลท์ของมัน แล้วก็มีทั้งจุดดีจุดด้อยด้วย ข้อเสียของมันเนี่ยคือการที่เราจะเห็นได้ว่าด้านล่างซ้ายเนี่ย mana จะลดตลอด ซึ่งใครที่เป็นมือใหม่เนี่ย mana ยังน้อยอยู่ใช่ไหม มันจะใช้เยอะมากๆเลยนะ อืม ก็จะเสียอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ต่อวิเลย ซึ่งถือว่าเยอะมากๆสำหรับมือใหม่นะครับ ก็ไม่แนะนำให้ใช้เลยสำหรับเจ้า Fishman Karate แต่ว่าคนที่เออเขาเรียกว่าอะไรนะ stamina หรือ mana เริ่มเยอะแล้วเนี่ยทำให้ดีมากๆเลยนะ เวลาต่อสู้กันที่ตรงน้ำเนี่ย ต่อให้เราใช้ผลมีค่าผลหรือเขาเรียกว่าอะไรเป็นผู้ใช้พลังผลปีศาจละกัน มันก็จะไม่โดน damage จากการตกน้ำนะครับ ซึ่งดีมากๆเลยสำหรับเจ้า Fishman สำหรับคนที่ mana เยอะแล้วนะ ก็ดีได้ tier ไปอยู่ที่ประมาณ tier B นะครับ อยู่ที่ประมาณ tier B ก็ถือว่าไม่โอเคเท่าไหร่นะสำหรับพี่ในส่วนตัว damage เบาไปด้วย แล้วก็กิน mana เยอะ แนะนำว่ามือใหม่ก็ใช้เป็นพวก Black Leg กับ Electro น่าจะดีกว่านะ โอเค เดี๋ยวไปต่อกันที่ต่อมา เออ แล้วก็ tier เนี่ยพี่ให้อยู่ประมาณ B กับ A นะครับสำหรับเจ้า Fishman Karate นี้ เดี๋ยวไปต่อกันอีกอันสุดท้ายแล้วกันโลคุชิกิไปเลยสำหรับเจ้า Fighting Style ต่อมานะครับ คือเจ้าโลคุชิกินั่นเอง ก็ skill แรกเนี่ยจะเป็นการเตะเสี้ยวจันทร์ออกไปงี้ จิ้ว แล้วก็ทำ damage เป็นวง skill E จะเป็นการทำให้ตัวเองเป็นอมตะในขณะที่เบ่งพลังอยู่นะ แบบนี้ และก็ skill R กับ F จะคล้ายๆกัน R จะเป็นการพุ่งไปต่อยแล้วก็ผลักออกนะครับ แล้วก็ F จะเป็นการดึงเข้ามา แล้วก็ผลักออกเหมือนกัน ซึ่ง skill เนี่ยในส่วนตัวพี่คิดว่ามันไม่ค่อยเหมาะกับมือใหม่มากๆเลย เพราะว่า skill ทุก skill ของมันเนี่ยไม่ทุก skill ดิเขาเรียกว่าอะไรนะ Q E R F เนี่ยใช้ยากมาก E เนี่ยถ้าเรามานั่งกดแบบนี้ใช่ไหม มันจะทำให้เราดูเสียเวลามากๆเลย แทนที่เราจะเปิดฮาคิแล้วได้วิ่งได้ มันก็เป็นอมตะเหมือนกัน ฮาคิน่าจะคุ้มกว่านะ ไปฟาร์มฮาคิอะไรประมาณนั้น แล้วก็ R เนี่ยจะเป็นการตีแค่ตัวเดียวนะครับ F ก็เหมือนกัน ตีได้แค่ตัวเดียวแนะนำน่าจะใช้จริงๆ เอาไป ฟาร์มบอสน่าจะคุ้มกว่านะ เพราะว่าข้อดีของเจ้าโรคุชิกิเนี่ยมีอยู่ข้อเดียวนั่นคือ damage ที่รุนแรงนั่นเอง มีอยู่ข้อเดียวเท่านั้นเลยสำหรับเจ้าโรคุชิกินะ damage แรงอย่างเดียวที่เหลือก็ไม่ได้โอเคเท่าไหร่นะ damage ไม่ค่อย เอ โอ อี มีแค่ skill Q skill เดียวเท่านั้นที่ดูโอเคที่สุดนะครับสำหรับเจ้าโรคุชิกิโอเค เดี๋ยวเราจะมาสรุปกันดีกว่าว่าเออแนะนำใช้อะไรดี ถ้าถามพี่นะครับว่ามือใหม่ควรใช้อะไรบ้าง แนะนำอยู่สองอย่างเลยคือ Black Leg กับ Electro สำหรับคนที่ชอบ พี วี พี อะไรประมาณนั้นอะ พี วี พี แล้วหนีลงน้ำสู้กันบนน้ำอะไรประมาณนั้นก็แนะนำ Fishman Karate น่าจะดีนะสำหรับคนที่เวลเยอะแล้วหรือ stamina เยอะไม่ได้เวลดิเออ stamina เยอะแล้วก็แนะนำเป็น Fishman Karate ก็โอเคอยู่นะ ก็สำหรับในวันนี้ก็น่าจะหมดแล้วนะครับ ถ้าใครคิดว่าคลิปนี้มีสาระหรือว่าชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์แชร์ Subscribe ให้ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบายแล้วเจอกัน